ทุกคนผมตาย ตายตรงไหนวะเนี่ย คือผมไม่ชอบเลยมันตายแล้วแบบไม่รู้ที่อะครับ ล่าสุดผมไปตรงไหนมาวะเนี่ย ยังไงวะเนี่ย กูตายตรงไหนเนี่ย1377เหรอ491โอ้ยนี่ไงมันใกล้ๆนี่หว่า ตรงนี้ปะวะ77อะ ผมไม่ชอบเลยครับ มันตายแบบไม่รู้ที่อะครับ168ประมาณตรงนี้เว้ย เนี่ยมาตรงนี้แล้วก็168เนี่ยตรงนี้เลย เอ้ยมันติดบั๊กอะไรวะ โอ้ ของหายเนี่ย ของหายเลย ทุกคน ผมแตกเลยอะ เสียใจมากเลยว่ะ ของผมหายหมดเลย ไม่นะ ไม่ ไม่จริงใช่ไหม อะไรวะ โอ้เซ็งเซ็งเซ็งไปดีกว่าครับ คือเจ๋งมากเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย อยู่ดี ผมจำได้ว่าออกจากเซิร์ฟไปเลยนะ แต่ว่าทำไมมาถึง ยังอยู่อีกล่ะ ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจจริงๆ เราไปหาของใส่ดีกว่านะครับ มันไม่โอเคอะครับ หาของใส่ดีกว่านะ มีของอยู่ผมจำได้นะครับ ฮัลโหล it's me นี่ไง ชุดเกราะกากมาก <laughs> โอ้ย แล้วไม่มีด้วยนะ ชุดเกราะอยู่บ้านเก่าปะเนี่ย เออ น่าจะใช่นะ ช่างมันแล้วกัน เอาอะไรไปมั่งวะเนี่ย ผมลืมไหม อ่ะ ดาบมา เอาอะไรก็ได้อะครับ ที่มันดาบอะไรเอามา เต็มที่ไปเลยเพื่อน โทษทีครับ โอเค ฟอร์จูน คุกกี้เอามา เอาหงอาหารเอามาให้หมด นะครับ ชีวิตเรามีเท่านี้ วันนี้ผมจะไปเปิดที่ใหม่เนาะ เป็นที่ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลย เป็นที่ที่น่าตื่นเต้น พร้อมที่จะให้ผมไปสำรวจเรียบร้อยนะครับ คือแบบ ใครไม่รู้เป็นคนสร้างไว้เนาะ แต่ผมชอบนะครับ การสร้างแบบนี้ แมวร้อง แมวร้อง โทษทีครับ โอเค ผมไปก่อนแล้วกันเนาะ เป็นที่ที่ใช้ได้เลยอ่ะ ตรงไหนเหรอ ตรงนี้เว้ย มันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าให้ผมเดานะ มันน่าจะเป็นของมีเงะ เฮ้ย ทำไมหน้าจอเป็นนี้อ่ะ กูลืมปรับเป็นหน้าจอใหญ่อ่ะเพื่อนขอโทษทีว่ะ โอเค ทุกคน อันนี้เสียงผมโอเคปะโอเคนะ ไม่เงยลืมโทษทีครับ ขอโทษ นะครับ อ้าวตรงไหนวะเนี่ย โอเค ไปให้เดานะผมว่าน่าจะเป็นของมิเงะนะครับเพราะว่ามิเงะ อยู่ทะเลทรายใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ เอาไปกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้มืดอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ โอเคไป อยากรู้จริงๆเลยว่าจะเป็นของใครเนาะ มันอยู่ตรงนี้เว้ยทุกคนนะ นี่ครับทุกคนดูมันอยู่ตรงนี้เว้ย มันอยู่ตรงแถวนี้เลยตรงนั้นเป็น NPC หลุดไป นี่ครับอย่างชอบเลยครับอันนี้คืออะไร อ๋อน่าจะนานแล้วครับโอเค ไปเราจะเดินแบบชิวๆไปแล้วกันเนาะ อากาศสดชื่นจังเลยเนาะ ไปดีกว่าครับ นี่ผมชอบการตกแต่งแบบนี้มาก มันรู้สึกเหมือนคาวบอย นะครับความรู้สึก นี่ใช้ได้นะ ไปต่อกันเลย ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ น่าจะยาวเหมือนกันนะเนี่ยทางตรงเนี้ย ตรงนี้คืออะไรเนี่ยคือผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟมาหลายปีเลยหลายเดือนเลยเนี่ย ไม่ได้เข้ามาคุยกับพวกพี่เขาไม่รู้เขาสร้างอะไรกันบ้างเนี่ย <coughs> โอเค ไป ไม่ได้ดูคลิปใครเลยครับช่วงนี้ แทบไม่ได้เปิด YouTube ดูเลย ขอขึ้นไปดูก่อนแล้วกันเนาะ แล้วมัน มาอะไรตรงนี้วะเนี่ย แล้ว คือไม่เข้าใจว่า มันมืดอะไรฝั่งนี้เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันวะ เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคไป น่าจะเดินอีกยาวเลยครับเรามีธนูก็ง่วนหนึ่งแล้วก็ชุดกากๆนะครับ เท่านี้ก็เป็นน่าจะไม่รอดนะครับดูแล้ว น่าจะเป็นของมีเงะว่าอุ้ยนี่มีแท่งแบบ แท่งอะไรไม่รู้ว่าเราไปเลยดีกว่าน่าจะใช้ได้เนี่ย ชอบมากเลยว่ะน่าจะมีแบบพวก มีแบบ ม้าอะไรพวกนี้น่าจะอารมณ์เข้ากันใช้ได้นะ ไปดีกว่าครับ ตรงนี้มีเครื่อง Mob Despawner ใช่ไหม โอเค ตรงนี้คือทางแยกใช่ไหม ทางแยกครับตรงนี้ ธนู มีธนูแบบ enchant ด้วย มาจากตรงไหนเนี่ย อ้าวตายห่าแล้ว อ๋อไม่ใช่มัน respawn ไปนี่หว่า ตรงนี้คือ ดูฟาเตอร์เฮาส์แบบอันนี้คือบ้านลุงเบสนะครับ โห อ๋อ ใช้ได้นะ ตรงนั้นคือบ้านพี่ทูใช่ป่ะ เราไปบ้านพี่ทูก่อนเลย อันนี้คือมาเที่ยวบ้านพี่ทูกับบ้านลุงเบสเลยแล้วกันเนาะ เขาเอาป้ายมาอย่างนี้เราก็ไปเลยครับ โอเคจึ๊บ อ่ะไป น่าจะเอาพวกม้าอะไรพวกนี้มาหน่อยนะ มันเดินแบบช้ามากครับ เฮ้ยใช้ได้ผมชอบมาก อย่างเท่ครับ วันนี้คือ ใช้ได้นะ โอเค โหดีมากเลยครับเขาทำแบบ เครื่อง mob spawner แบบห่างๆกันด้วยใกล้ๆชิดๆกันนี่มา เฮ้ยมีกระทงด้วยป่ะ โอ้ไกล ใช้ได้เลยเนี่ย ใกล้ถึงยังเฮ้ยใกล้แล้วครับผมเห็นแล้ว มาแล้ว มาวิทรูของเรา เอาเฮ้ย อย่ายิงผม อย่ายิงผม หายไปแล้ว นะครับไป เลยนะครับ อันนี้บ้านพี่ทูเนาะ บ้านพี่ทูก็มีเหมือนเดิมเพราะว่าพี่ทูเขาได้เข้ามาทำอะไรไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันช่วงที่ผมไม่อยู่ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา บ้านโมเดิร์นเขาเสร็จอย่างนี้ อันนี้โดนแพงอีกปะเนี่ย อ่ะ อ้าวไม่ใช่ไม่ได้โดนอ่ะโดนแผงนี่มา <laughs> โดนแผงอีกแล้วอ่ะ บ้านพี่ทูนี่โดนแผงบ่อยเหมือนกันนะ โอเค น่าจะมีเท่านี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับไปทางลุงเบต่อนะครับไป อยากได้หมาพี่ทูอ่ะ พี่ทูขายม้าไหม ตำรวจจับมาเนี่ย อือบรือ โอ้ยเต็มเลย เบอร์คึมเบอร์คึมเลยคือเรือนะ ผมไปดีกว่านะครับ อันตรายนะครับ มันยิงกันแล้วครับผมไปดีกว่าครับ เราขี่วัวไปได้ไหม ไปดีกว่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ไปครับไปหน่อย ชิวๆชิวๆตอนคืนนี่มันสว่างสดใสจริงๆเลย นะครับสดชื่นนะครับอากาศสดชื่นมี กระทงด้วยเนาะถือว่าใช้ได้นะครับ วันนี้เป็นแหล่งน้ำนะ โอเค ใกล้ถึงทะเลทรายแล้วเราไปนู่นมา จึ๊บ ระวังพวก สัตว์ดุร้ายนะครับ เขตป่าสงวนนะครับตรงนี้ พูดอะไรวะเนี่ยพูดเรื่องกูเนี่ย ระวังซอมบี้ด้วยกันเนาะ เครื่องดีม็อบดิสปอนเนอร์มันเป็นเวลาของมันนะแล้วก็ ต้องดูดีๆนะครับ ไปเลย ตรงนี้บ้านลุงเบสใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ ยานอวกาศเหรอ อ๋อไดโนเสาร์เฮ้ย ฟอสซิลนี่มาตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนด้วงเลยครับ ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช้ได้สวยอะ เขาสร้างเนี่ยลุงเบสแน่เลย แต่บ้านลุงเบสก็ ใครจะสร้างวะก็นอกจากลุงเบสนะครับ เอาหายไปแล้วโอเค โอเคเราถึงแล้ว ใช้ได้ว่ะถือว่าใช้ได้เลยอะ คือแบบใช้ได้อะอย่างชอบอะครับ ตรงนี้อะไรเป็น ฟาร์มหลุมเหรอ อุ้ย <laughs> สะพานนี่คือแบบ จริงๆอ่ะใช้ได้อ่ะ สวยว่ะ ข้างล่างนี้คือแบบโอ้โหสวยอ่ะ ใครสร้างวันนี้อยากได้ตัว จะใครจะสร้างวะนอกจากลุงเบสเนี่ย นั่นดิครับ เราอุ้ย เจ๋งว่ะเขาข้าง <laughs> สวยเหมือนกันนะครับยังสวยครับ ลุงเบสนี่โคตรขยันเลยครับผมพูดตรงๆนะ ก็ขยันเล่นสุดๆไปเลย ต่างกับผมลี้ลับเลยครับอ่าฮะ โอเคเขา live stream ด้วยแหละเนาะ ผมไม่ได้ไลฟ์เลยครับแบบ ขี้เกียจมากเลยว่ะ อารมณ์มันไม่ได้ครับต้องอารมณ์สุนทรีขนาดไหนถึงจะมาไลฟ์เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นแบบ สวนสาธารณะหรือเปล่าเนี่ย อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ลัคกี้รับเหมานะฮะ น่า <laughs> จะใช่นะเพราะว่าเห็ดอันนี้มันคุ้นๆหรือเปล่าวะน่าจะใช่ครับ เอามาสุดทางนี่มา ไปดีกว่าครับ โอเค โอเคเราไปกันดีกว่านะครับไปกันดีกว่านะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนี่มา เลี้ยวซ้ายไป เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอควาเรียมมาเนี่ยอควาเรียมแน่เลย Fuck fucking shit โอ้ใช้ได้นะอ๋อนี่มันสวนสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นนะทุกคน โคตรเท่ครับ โหแต่มัน ชายหาดนี่มา แล้วโคตรมืดเลย น้ำเละโคตรมืดเลยใครเด็กที่ไหนจะไปเล่นวะเนี่ย โคตรมืด อันนี้คืออะไรอ่ะ ดูไม่ออกหรอ เอ้านกอ่ะ <laughs> ดูไปฟังวันนี้มีเต่าด้วยครับ <coughs> เอ้ย มา ตรงนี้คือเป็นเตาใช่ปะ โอเค ตรงนี้มีบอลชายหาดด้วยครับ ตอนนี้มีหอย ตรงนั้นคืออะไรวะ ไม่รู้วะ มีของโต๊ะแต่งเต็มเลยนะครับ เต็มเลย ไอตรงนี้คือผมมาให้มาดูอย่างวะ ผมไม่แน่ใจวะ น่าจะยังเนาะ เพราะว่า มันน่าจะนานแล้วคลิปที่ผมทัวร์เซิร์ฟ เฮ้ย ทัวร์บ้านเนี่ย นะครับ น่าจะนานแล้ว อันนี้ลุงเบสเขาเลี้ยงอะไรอ่ะ โอ้โห มันเป็นสัตว์ที่มองไม่เห็นจริงๆ มองไม่เห็นเลย เขาน่าจะยังไม่เอามาเลี้ยงเนาะ เออ ใช่ป่าวะ หรือว่าตัวมันเล็ก ไม่มี <laughs> มันจะอะไรจะเล็กขนาดนั้น เขาน่าจะยังไม่เอามาเลี้ยงอ่ะเนาะ เอ้ย มีวันชายหาดด้วย เคโคตรเท่ โคตรเท่ เออ ใช้ได้นะครับ โอ้โห แบบโคตรขยันนะครับ ลุงเบสเขา โอเค เราไปกันดีกว่า ตรงนี้ผมให้มาดูอย่างวะ น่าจะยังเนาะ มีหอยด้วย แล้วก็มีขนรอบๆ มีหอยแล้วก็มีขน อ่าฮะ ตรงนี้มีขนรอบๆ ขนสีม่วงนะครับ ปะการังไหม ปะการังน่าจะง่ายกว่า แต่อะไรมีขนรอบๆ ไม่ใช่นะครับ โอเค อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบพวกร้านค้านะครับ มันค่อนข้างสวยงามนะครับ ถ้าดูจากข้างล่าง แต่ขี้เกียจลงไปเนาะ อันนี้จะเป็นร้านค้าของจริงมา มีแก้วด้วย เฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าสวยงามมาหลามแท้ได้ตะลึงเลย โอเค เราจบกันที่บ้านของลุงเบสดีกว่าเนาะ เออ ลุงเบสน่าจะ มีอะไรที่เยอะกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวไปดูใน channel พี่ channel ลุงเขาแล้วกันเนาะ อ่าฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยกันเนาะ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันบาย